สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี 4.0 ค่ะ สวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz นะคะวันนี้เล็กซี่ทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะวันนี้กลับมาเจอกันนะคะตรงกับวันอังคารที่ 6 ธันวาคม 2565 นะคะ ต้องบอกก่อน <laughs> ช่วงนี้มากนะบอกวันบอกเดือนบอกอะไรผิดไปหมดเลยนะพอ 6 ปุ๊บนี่ กำลังจะไปคิดถึงโน่นเลย 6 มกราคมนะยังไม่ถึงปีใหม่นะผู้ฟังนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะมีเรื่องราวที่อยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังหลายๆประเด็นแต่ว่าให้เล็กซี่กล่าวคนเดียวคงจะไม่ได้นะท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับเสียงชัดไหมครับ
ชัดเจนค่ะคุณหมอคะ
โอเคพอดีอยู่ในลิฟต์นะครับกำลังจะขึ้นลิฟต์ไปเพื่อ
อืม
เดินทางไปประชุมอนุกรรมาธิการอีกห้องหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ก็สดๆมาคุยกันครับเมื่อเช้านี้เพิ่งจะ
ค่ะ
ทำการหารือกับท่านประธานวุฒิสภาไป นะครับเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
ใช้หัวข้อที่ว่า อะไรนะฮะ ชาวบ้านด่านช้างกว่า3ตำบลนะฮะ
ค่ะ
ที่โอดครวญในเรื่องของ การทำมาหากิน ที่บริเวณหาดทรายนะฮะ
ค่ะ
ท้ายเขื่อนเล็กรู้จักหาดทรายท้ายเขื่อนไหมครับ
ค่ะค่ะรู้จักค่ะ
นั่นแหละตอนนี้ฮะก็คือส่วนหนึ่งจากเหตุการณ์ที่ ไม่พึงประสงค์ที่มันเกิดขึ้นมาครับ ก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมแต่ว่าโศกนาฏกรรมครั้งนั้นก็คือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ยิงกันก็เสียชีวิตไปคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
คนคนนั้นเสียชีวิตไปไม่พอพาชาวบ้านเขาเสียหายไปด้วย
อืม
บางคนก็อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหวเพราะว่าเดิมนี่เขาก็มีรายได้ จากการทำธุรกิจเขาเรียกอะไร เศรษฐกิจฐานรากอะเล็ก
ค่ะค่ะ
นะฮะจะเก็บผักเก็บหญ้าเก็บปลาเก็บปูเก็บหอยเก็บกุ้งมา แล้วก็เอามาขายได้บ้างอะไรบ้างจากการท่องเที่ยวเนี่ย มันก็ดีนะครับที่หาดทรายท้ายเขื่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วมีผู้คนมาท่องเที่ยวมากมายแล้วก็ได้รับความสนใจปีนี้น้ำเยอะด้วยแล้วก็
ค่ะ
เห็นบอกว่า คนก็รออยู่ที่จะไปเที่ยวแต่ปรากฏว่า ทางราชการใช้คำว่าขออนุญาตใช้คำนี้ก่อนนะครับก็จะไม่ได้กล่าวหาใครเป็นตัวเองว่า ก็เลยตกอยู่ในสภาพที่หาผู้รับผิดชอบไม่ได้
อืม
ในการที่จะอนุญาตให้ดำเนินการตรงนั้น ทีนี้ผมก็ได้นำเรื่องนี้นะฮะมาหารือผ่านท่านประธานวุฒิสภาเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นกึ่งทางการที่จะ นำเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ มานำเสนอต่อที่ประชุม
ค่ะ
ท่านประธานเสร็จแล้วท่านก็จะได้ สำนักงานเลขานะครับก็จะส่งเรื่อง แต่ที่นี้ในทางปฏิบัตินะครับคุณ
ค่ะ
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเท่าที่บังเอิญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์เนี่ย ผมก็ได้ไปสัมมนานะครับที่ด่านช้างอยู่แล้วก็ได้พบกับท่านนายอำเภอสิทธิศักดิ์นะครับท่านก็รับทราบแล้วก็เดี๋ยวท่านก็จะไปตามดู นะครับว่าเรื่องราวมันจะไปเป็นยังไงสามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ยังไง ได้โดยเร็วแต่เท่าที่ทราบมาจากทางผู้ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับชลประทาน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลนะครับ ที่จะเป็นผู้ที่ อาจจะใช้วิธีว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตหรืออะไรซึ่ง ผมเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่สิทธิในการอนุญาตหรอกมันเป็นเรื่องของการอนุโลม
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชน ไปใช้พื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของหน่วยราชการ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ถ้าหากว่าเป็นใครเป็นเอกชนเป็นอะไรมันทำไม่ได้อยู่แล้วแต่อันนี้นี่เป็นประชาชนหรือเป็นวิสาหกิจชุมชน หรือเป็นผู้ประกอบการที่ไปใช้ประโยชน์แล้วทำให้เกิด กิจกรรมสาธารณะที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจฐานราก ตรงนี้เป็นประเด็นนะครับมันก็เหมือนกับ คนที่จะไปทำอะไรนะฮะกับลานกลางเต็นท์ ในอุทยานแห่งชาติหรืออะไรซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นความเข้มงวด เพราะว่าคนเข้าไปเยอะๆทำให้อุทยานแห่งชาติเสียหายอันนั้นจะเป็นเรื่องเลย นะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงในแง่ของกรณีที่เป็นการ ใช้ประโยชน์จากบริเวณหาดทรายท้ายเขื่อนเนี่ยตรงนี้ จะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะถือว่า มันกว้างขวางเพราะว่ามันกินพื้นที่ตั้ง3ตำบลนะฮะ
ค่ะ
ตำบลวังคะตำบลห้วยขมิ้น ตำบลนิคมกระเสียว นะครับแล้วก็ เฉพาะชาวบ้านเองก็หลายร้อยหลายเป็นพันละมั้งนะครับที่มาส่งได้รับผลในเรื่องของห่วงโซ่คุณค่าหรือห่วงโซ่เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมาคนนี้ซื้อคนนั้นคนนั้นใช้บริการคนนี้
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็คนนี้ไปจ้างคนนั้นต่ออีกอะไรเงี้ยมันก็เกิดการหมุนเวียนใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมนำเรียนเอา จับปลามาจับปูจับหอยจับกุ้งมาแล้วก็มาทำอาหารขายเอาก็กลายเป็นเสน่ห์ของท้องถิ่นไปอีกอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับมีคดีหนึ่งคดี คนเสียชีวิตหนึ่งคนคนถูกดำเนินคดีหนึ่งคนแต่ว่าคนถูก จับขึงตรึงไว้ ไม่สามารถทำมาหากินได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหา
อืม
ดังนั้นก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ได้มีการ สัมมนาแล้วก็ทางกลุ่มผู้ ที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยนะครับก็ แสดงเจตจำนงว่าเดี๋ยวจะตั้งชมรมนะครับ
ค่ะ
ท่องเที่ยวหาดทรายท้ายเขื่อนก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วต้องมีการประชุมพูดคุยกัน แล้วก็ไม่ใช่ว่ารายนั้นรายนี้รายโน้นจะไปคุยกับทางราชการก็ต้องรวมตัวกันในอีกทางหนึ่งก็ถ้าเป็นชุมชนท้องถิ่นหรืออะไร ที่ติดอยู่กับพื้นที่เขาก็สามารถตั้งวิสาหกิจชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวในหาดทรายท้ายเขื่อนได้
ค่ะ
ก็จะแยกไปเป็นกลุ่มก็ได้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่อันนี้เป็นกฎหมายรองรับ ขณะเดียวกัน ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจอะไรต่ออะไร ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นอกเหนือจากใช้ทางกฎหมายทางด้านวิสาหกิจชุมชนแล้วเนี่ยนะครับก็ยังใช้ในเรื่องของสภาองค์กรชุมชนตำบล นะในการประสานงานแล้วก็ประสานระหว่างตำบลได้อีกนะครับ โดยที่สภาองค์กรชุมชนตำบลเนี่ยก็มีกฎหมายรองรับให้มีหน้าที่มีอำนาจที่จะดำเนินการในเรื่องใดๆใดๆหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ เศรษฐกิจฐานรากหรือการสร้างกองทุนการสร้างอะไรต่ออะไรทำให้เกิด ความอะไรนะฮะเคลื่อนไหวหรือได้รับประโยชน์นะของพี่น้องประชาชน ถัดมาก็ยังจะมาเป็น อบต.นะครับที่ผมได้กล่าวมาแล้วอย่างน้อยก็3อบต.นะครับ บังเอิญวันนั้นไปก็มีงานกินปลากินเห็ดก็ได้เจอนะท่านนายกอย่างน้อยก็2ตำบลวังคันซึ่ง เท่าที่ติดตามทราบมาเนี่ยทั้งนายกแล้วก็ทั้งปลัด อบต.นี่นะครับก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการท่องเที่ยว ในเขตพื้นที่ตำบลวังคันเป็นอย่างมากก็ยินดีแล้วก็ให้การสนับสนุนเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรที่เราพอที่จะให้ไอเดียเราก็ยินดีที่จะให้สมาชิกของชมรมของสมาคมท่องเที่ยวหรือว่าสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็พร้อมที่ให้ไปให้ ข้อมูลนะครับส่วนตำบลห้วยขมิ้นนะท่านนายกสุชาติ
ค่ะ
ศิลปะหัสดีซึ่งคุ้นเคยกันอยู่แล้วท่านก็บอกเดี๋ยวลองคุยกันดูทำเป็นข้อบัญญัติของ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็เหมือนกับกำหนดกติกาแหละเวลาเราจะทำอะไรเราเป็นชมรมอะไรเราก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราจะต้องดูแลรักษาสมานสามัคคีให้ผู้ที่ประกอบได้ประโยชน์การ
ค่ะ
ร่วมกันให้ประชาชนได้ประโยชน์ร่วมกันไม่มีการเอาเปรียบกันมีการกำหนดกติกาถ้าหากว่าทางราชการหรือว่าทางหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่เขาต้องการให้รักษาทรัพยากรแบบนี้แบบนี้เราต้องทำตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณเล็ก
ค่ะค่ะ
นึกออกนะครับ
ค่ะนึกออกค่ะ
มันก็จะไปในแนวนี้ งั้นก็ถ้ามีข้อบัญญัติมีสภาองค์กรชุมชนตำบล ขณะที่กำนันและผู้ใหญ่บ้านท่านก็ ท่านก็จะดูแล อะไรนะฮะรับผิดชอบพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยก็จะทำให้มันลงตัวมันก็สามารถที่จะ อะไรนะฮะเกิดความ สมัครสมานแล้วก็ทำให้กิจกรรมกิจการของการท่องเที่ยวในบริเวณนั้นเนี่ยมันเกิดความ คึกคักสมบูรณ์แบบได้มากขึ้น ครับก็
ค่ะ
คิดว่าตรงนี้ฮะจะเป็นแนวทางและจากการที่ได้คุยกับท่านอำเภอนะฮะและบังเอิญเมื่อวานนี้ก็ได้พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีที่เราไปมีพิธี นะครับในการทำทางด้าน
ค่ะ
วัน อะไรนะฮะรำลึกพระคุณของในหลวงรัชกาลที่9นะครับวันพ่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้คุยกับท่านผู้ว่าท่านก็รับฟังอ๋อเหรออ๋อก็ฝากนำเรียนท่านไว้ซึ่ง ทุกท่านเนี่ยก็ไม่มีใครมีเจตนาที่จะทำให้มันเกิดการระงับยับยั้งหรืออะไรเป็นแต่เพียงว่าถ้าในเมื่อของทางภาครัฐเนี่ยโทษครับภาคเอกชนภาคประชาชนภาคชุมชนท้องถิ่นหรืออะไรเขาแสดงความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือรวมพลังกันเนี่ย ภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานหน่วยงานประมงใช่ไหมครับที่ดูแลตรงนั้นหรือว่าในเรื่องของจะมี ทางด้านกระทรวงเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ดูแลตรงนั้น
อืม ค่ะ
ที่ควบคุมดูแลในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำกระเสียวเนี่ยเขาก็ จะเบาใจว่าไม่เกิดภาระไม่เกิดปัญหาขึ้นมามันก็จะทำให้หน่วยงานท้องถิ่นกับหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาจับมือกันได้มากขึ้น พอจับมือได้มากขึ้นส่งผลต่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็จะทำให้ทุกอย่างดำเนินการไปได้ด้วยดีเนี่ยครับคุณเล็ก
อืม ค่ะ
เราได้ยินมาว่าจังหวัดใกล้เคียงนะฮะจังหวัดใกล้เคียงก็คือ ที่จะเรียกว่าเป็นคู่แข่งคงไม่ใช่อ่ะแต่ว่าเราเรียกว่าเป็น ที่ที่มีแหล่งน้ำจืดที่เรียกว่าเป็นทะเลของจังหวัดนั้นได้นะครับ
ค่ะ
กำลังโด่งดังอยู่เหมือนกันที่จังหวัดชัยนาทใช่ไหมครับพี่น้องจังหวัดชัยนาทที่ฟังรายการเราอยู่เนี่ยก็คงยินดีปรีดานะครับที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีแหล่งน้ำแล้วก็มีการจัดงานเปิดอย่างดีอะไรอย่างดีปรากฏว่าพี่น้องที่อำเภอด่านช้างนี่เขาก็ชะเง้อคอมอง
ค่ะ
บอกว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่เขาจะจัดกิจกรรมหลังนี้อย่างนี้กับเหล่านี้กันได้อีกนะครับตรงนี้ก็คือ
อืม
ประเด็นที่ได้นำหารือท่านประธานวุฒิสภาไปเมื่อเช้านี้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
นำมาคุยผ่านคุณเล็กเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังตอนนี้อากาศก็เย็นลงนิดๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้าไปทางด่านช้างนี่อากาศจะดีมากนะครับ
อืม
ในขณะที่เมื่อ2 วันพอวันที่5วันที่6นี่วันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏอะไรครับ ที่อำเภออู่ทองฝนตกใช่ป่ะคุณเล็ก
ค่ะ ค่ะไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณหมอวันนี้ด่านช้างฝน
โอ้แล้วมันก็เกิด
อืม
ไม่ใช่ครับทางอู่ทอง
อู่ทองอู่ทอง
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
จระเข้3,000เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะน้ำ
เห็ดโคนเห็ดโคน โอ้โห
ค่ะ
เห็นเขาไปหาเห็ดโคนในคนหนึ่งได้
อ๋อเห็ด
ไม่น้อยกว่า
เห็ดโคน
กิโล นะครับเขาก็ถ่ายรูปส่งลง เฟซบุ๊กมาอะไรต่ออะไรมานะครับ
ค่ะ
ทำให้เห็ดโคนดูเป็นถุงมาเริ่มใหญ่โตถุงนึงเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นโลต้อง500-600ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วมันน่ารับทานนะฮะ
อืมค่ะ
ทำให้ อยากแกล้งจะไปถามที่อำเภอด่านช้างเนี่ยฮะงานเขากินปลากิน
ค่ะ
ปลา เปิดที่ไปเดินดูก็เลยจะเป็นทอง
ค่ะ ค่ะ สัญญาณเบาๆหายๆค่ะคุณหมอคะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
เห็ดที่พยายามจะเก็บออกมาไว้ให้กับ ลูกค้าหรืออะไรที่มาเที่ยวในงาน
ค่ะ
กินปลากินเห็ดที่ด่านช้างก็เลยมีน้อยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือ สิ่งที่นำมาเล่าให้ฟังสำหรับภารกิจวันนี้ครับคุณเล็กครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
บอกเลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านคุณหมอกำลังจะเข้าประชุมอยู่ด้วยนะแต่ส่วนหนึ่งค่ะท่านผู้ฟังในส่วนของ การ จัดกิจกรรมต่างๆแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงนี้อย่างที่คุณหมอได้เล่าให้ฟังนะคะว่าการท่องเที่ยวในพื้นที่สุพรรณบุรีของเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับความสนใจมากมายทีเดียวนะคะเพราะว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยพอมีการจัดกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะช่วยเศรษฐกิจในพื้นที่ของเราได้อย่างแน่นอนนะคะอย่างที่เห็นชัดเจนในห่วงของเทศกาลกินปลากินเห็ดอาหารรสเด็ดอำเภอด่านช้างนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งละที่ทำให้ทางด้านของพี่น้องมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันแล้วก็ผนึกกำลังในการที่จะช่วยเหลือกันได้อย่างดีทีเดียวในทุกภาคส่วนนะคะแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของการที่พอสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายเนี่ยนะคะ สิ่งต่างๆที่มีการ คล้ายๆกับว่าผ่อนปรนมาตรการเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเขตพื้นที่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยกันนะคะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแล้วก็มีการต่อยอดในเรื่องราวต่างๆมากมายทีเดียวนะคะคราวนี้อย่างที่ ท่านสวได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าส่วนหนึ่งที่ทางด้านของ การพูดคุยการรวมกลุ่มกันในพื้นที่ของอำเภอด่านช้างเนี่ยเพื่อที่จะช่วยกันนะคะในการที่จะ ทำให้มีการรวมกลุ่มกันในส่วนของชมรมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากมายทีเดียวนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นการรวมพลังกันแล้วก็ขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวก่อให้เกิดความท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะคะเห็นได้ชัดเจนทีเดียวนะคะเวลาที่เกิดวิกฤตต่างๆเนี่ยนะคะถ้าหากว่าในชุมชนในพื้นที่เนี่ยมีการรวมกลุ่มกันมีการรวมตัวกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันก็จะสามารถที่จะฟันฝ่าในเรื่องของเศรษฐกิจไปได้นะคะอย่างที่คุณหมอได้เล่าว่ามีการ สัมมนากันนะคะในส่วนของ ทิศทางยุทธศาสตร์และก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 13 ด้านการท่องเที่ยวแก่ผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอด่านช้างเนี่ยคือต้องการที่จะตอบโจทย์ให้วิสัยทัศน์ของประเทศไทยที่ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อความสุขของคนไทยทุกคนนะคะก็จะมีในด้านของความมั่นคงการแข่งขันการพัฒนาคนโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมคุณภาพชีวิตและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมระบบการจัดการของรัฐนะคะซึ่งคุณหมอเองก็ ร่วมในส่วนของการเปิดเวทีเสวนาด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีทางด้านของนายอภิวัฒน์ทับทิมโตค่ะผู้อำนวยการสำนักการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะคะท่านนายอำเภอสิทธิศักดิ์แย้มพลายพิลมค่ะนายอำเภอด่านช้างนะคะท่านเป็นประธานเปิดเวทีเสวนาแล้วก็มีการจัดตั้งชมรมการท่องเที่ยวอำเภอด่านช้างขึ้นนะคะโดยมีนายธนกิจป้อมบุปผาหรือว่าเจ้าของไร่ชนานันท์นะคะเป็นประธานชมรมก็ถือว่าจะเป็นส่วนสำคัญทีเดียวนะคะในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะใน ทุกวิกฤตค่ะท่านผู้ฟังย่อมจะมีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราจะอยู่ส่วนไหนไม่เฉพาะอำเภอด่านช้างเท่านั้นนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนของเดิมบางนางบวชนะคะก็ยังมีกิจกรรมดีๆมากมายทีเดียวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราทุกคนทุกฝ่ายนะคะต้องจับมือกันแล้วก็ผนึกกำลังกันโดยเฉพาะในส่วนของท้องถิ่นด้วยละกันค่ะค่ะวันนี้นะคะเจ้าของรายการ เที่ยวสุพรรณบุรี 4.0 นะคะหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ